นั่นไงครับ โอ้โห นี่เล่นเป็นสีเหลืองนะ <laughs> สว่างสว่างเห็นชัดๆ เพิ่งมาครับ ยังไม่โดนเลยครับ <laughs> อุ้ยกัด โอ้โห ตัวเล็ก อย่างโหด <laughs> มีตัวนะ มีตัว ตรงนี้น่าจะมีนะ สวยนะ เวิ้ง แต่ไม่มี เนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยมันก็ไม่มีมากัดเลยนะ เออ ถ้ามันมีตัวเล็กๆมากัดบ้างก็ยังใจชื้นนะ นี่มันไม่มีเลยนะ ไม่มี จะยืนล่มๆไม่มีได้ไงแปดนั่นไงครับ โอ้โหนั่นไงครับ โอ้โหอื้อหือเต็มเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ มาแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีตัว ไซส์สวยด้วย นี่ โอ้โห ดูไซส์ครับ ดูไซส์ อือหือนี่ครับ กบยาง นะครับ โหมีตัวอะไรอยู่ข้างในวะเนี่ยปลากระดี่นี่หว่า เดี๋ยวปลดก่อน ครีมก่อนนะครับ หลุดแล้วครับนี่ครับ ครับกบยางนะเจี๊ยบ นี่ผมตีไป ใต้ต้นไม้กะแล้วมันต้องมี โอ้ยแต่ก็เอา เล่นเอาเหนื่อยอยู่ เพราะว่าตีอยู่นานเลยครับกว่าจะได้ <laughs> กบยางมันดีตรงนี้ครับมันลุย มันลุยได้ โอ้มันตามมากัดเลยนะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะกัดอุ้ยตรงนี้มีหน้าท่อนี่หว่าซ้ายมือ เดี๋ยวขอตรงนี้เนียนๆสักไม้หนึ่งก่อน นั่น นั่นเรียบร้อยครับติด นั่นไงขาดเลย โอ้เสียดายอ่ะ นั่นกัดแล้วครับ กัดไม่โดนหูย หุยโอ้โหเห็นไหมครับ หุยกระโดด ล่มๆแบบนี้น่ามีตัว นั่นไอ้เชี่ยดูดิ ดูดิ ดู สายแม่งก็เปื่อย สองตัวจบพอเลิก ผมลองเข้าไปข้างในเลยแล้วกัน ผมเห็นมีปลาช่อนอยู่นะ ตัวเล็กๆนั่นกัดแล้วครับ โอ้โห กัดเลย กัดใหญ่เลยตัวเล็ก นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ลอยหลุดไปเลยเห็นไหม บรรยากาศแบบ คือดีอ่ะ ผมโคตรชอบเลย ไม่ชอบอย่างเดียวตอนนี้คือไม่มีปลา <laughs> เฮ้ย ลุยโดงนั่นเลย ไซส์ตัวเท่าเหยื่อ นู่นๆขึ้นนะนู่นนู่นนู่น ขึ้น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  ไม่ใช่ปลาช่อนแน่นอน มีไอโดครับ